ไป มันตามตามไปทั่ว ผมก็ยังเด้อเออเดี๋ยวก็จะบอกคนมาเบิ่งให้ บอกคนมาหรอก มานี่
ไม่ดื้อ
มานี่เพราะหยังสิมาดีเงินเบี้ยเด้
ดื้อ
มาได้เฮ็ดที่ตลาดแอลได้เลยเนี่ยท่านมามาเด้
เดี๋ยวหลับมาเนี่ย
เฮ้ยคนละซื้อเนาะบนกับแดงเนาะดอกโอ้มันก็บ่
โอ้ยนี่เบาจะไป โอ้ยพี่อย่าดื้อเด้ออย่าออกไปเด้อ
ไปเบิ่งไกลไปเนี่ย ไปนั่งอยู่เนี่ย
ไอ้ตาไอ้ตาไอ้ เจ๊กหน่อย
เสียตะเสียตะ มาโย
เออยังไม่ จากคนกับยายได้ได้ได้ละ เอา เอา เนี่ย เนี่ย ไอ้เนี่ยแต่ ตัว ก็ได้เราก็อยู่ ไปขาดขึ้นเลยเลยคือบ่ได้บ่ได้ยังยัง ไปเรื่องหัวหรอคะ
มันหมากมันมีเฮ็ดหลายอยู่
ผมไปหน้าข้างหน้า ไปหน้า ผู้ใดดื้อคนที่จับเด้ น้อยแบบ ไม่ไหวว่าหัวดีหัว หัวเป็นช่องดี ออกมาเขาจะนั่ง
ไอ้นี่มาสัมผัสกันจะได้ ว่ากันได้ลูกน้อยครับ
เฮ็ดมากเลย
เขาทองเป็นยังไป นี่กันกับผู้ใหญ่
ไปเขาบ่ไปเขาบ่ ล่างที่เราบอกก็นะ ล่างน้ำมันเนี่ยเท่าที่สอนล่างน้ำ
ขายได้ขายได้เนี่ย
อะไรกันเนี่ย
ขายได้เนี่ยหลายได้นะครับ
จ้า
หลายอยู่เนี่ยจบจากคนอยู่
เอาประมาณ อันเอ็นเอ็นเอ็นตัว จ้ะนี่ จ้ะ เป็นเส้นนี้
เดี๋ยว เอามาซื้อ
อันที่ที่ที่เจ้าซื้อมันจะอัดเป็นสี จ้ะ
บอกบอกได้แล้ว
อันนี้ส้มส้มนี่มันเป็นแบบเป็นแค่ สามเส้นยาเราเป็นเส้นหน่อย
แกดูนี่เนาะ
จ้ะ สามเส้นสามเส้นหา ใส่
ก็เลย
อันนี้ ว่า
ว่าว่า
ใส่ดีกว่า แยกติดกัน
ได้อยู่มันอยู่
แต่เอ็นหน่อย อันนี้
อะไรอะไรอะไร
โรยไก่กัน บอกสามหาเลยพ่อ บ่มีอยู่ในแบบ
พูดแล้วตัวนี้นะ
บอกคือกันนี้เสียเอาที่เราคนนี้มากมากที่เนี่ย
ที่ดิน
มันคือกันมันก็ได้เมียพูดเดียวกันก็มี แล้วเนี่ยเราคนคือกัน อันนี้
แม่ทำทำทำแหมาตั้งแต่อายุได้สิบแปดปีเดี๋ยวนี้แม่ก็ได้เอาหกสิบปีแล้ว เพราะว่าแหนี่ทำมาเป็นอาชีพเป็นหลักเลยที่บ้านโคกสูง แล้วทีนี้ถามว่าขายดีไหมดีพอได้ เพราะว่าแหร้านแหแม่อ้อยแหมันนี่ ดังไปตั้งนานแล้วส่งทั่วไทย ถ้าใครอยากได้ก็ส่งมาเลยมีเบอร์โทรมีอะไรอยู่
ครับ
ก็ให้ส่งมาจะเอาตาไหนเส้นไหนมีหมด ถามว่าแหดีไหมดีคุณภาพก็ดี
ครับ
ถ้าลูกค้าต้องการอะไรก็ทำได้สั่งได้
ครับ
ลูกหนักลูกเบาก็สั่งได้ราคาเป็นกันเอง
ครับ
เราไม่ใช่ว่า เราก็ก็รู้ว่าราคามันก็พอได้ค่ะ
อืม
แล้ว ถามว่าขายดีไหมตรงนี้ก็ขายดี
ครับ
ค่ะ
ความพิเศษของแหที่หมู่บ้านเรามันแตกต่างจากที่อื่นยังไงครับ
แตกต่างที่ว่าทางอื่นเขาไม่ทำแบบของเราเขาไม่ทำแบบของเรามันคนละอย่างแต่ของเรานี่ถามว่าหมันดีไหมหมัน
อืม อืม
ทำดีคุณภาพก็ดีด้วย เพราะว่า
ครับ
ทำมาตั้งแต่น้อย
อืม
จนอายุหกสิบปีแล้ว
ครับ
เพราะว่าทำแต่แหอย่างเดียว
ครับ
ถามว่าดีไหมดี ถ้าคุณภาพก็ดี เพราะว่าทำเอง
ครับ ครับ
ทำเองสานเองทำเอง
ครับประมาณเท่าไรครับ
รายได้ ประมาณ เดือนหนึ่งประมาณ สองสามหมื่นอยู่จ้ะ
สองสามหมื่น
จ้ะ ประมาณ
ครับทุกร้านก็จะรายได้ก็จะประมาณนี้
จ้ะลูกทุกร้านก็ประมาณหลักหมื่นขึ้นไปนี่แหละ
หลักหมื่น
พอพอกันนี่แหละ
ครับ
ถามว่าเขาขายดีเขาก็ขายดีเหมือนกัน
ครับ
เพราะว่าคุณภาพเขาก็ดีเหมือนกันทุกร้านไม่มีใครที่ว่าทำไม่ดี
ครับ
ทำดีหมด
ครับ
เพราะว่าแหบ้านโคกสูงเนี่ยมันดังไปถึงไกลแล้ว
ครับ
จ้ะราคาก็
เริ่มต้นที่
เริ่มต้นราคาเริ่มต้นที่ ร้อยศอกละร้อย
ครับ
จ้ะ เพราะว่ามัน ถามว่า เราต่อกันได้ ต่อตองกันได้อย่างนี้ค่ะ จ้ะ
ราคาสูงสุดอยู่ที่เท่าไหร่ครับแม่
ราคาสูงสุดอยู่ที่ถ้าถ้าถ้าสิบ สิบกว่าศอกก็พันสี่พันห้าอยู่
สี่พันห้า
จ้า
แต่ก่อนก็รับรับจ้าง
ครับ
รับจ้างเขาทีนี้ก็เลยมามาทำขายเอง
ครับ
ค่ะ
ครับ
แต่ช่วงโควิด ก็ไม่ไม่ค่อยได้ขายหรอกคนคนไม่ค่อย เดินทาง
ครับ
จากช่วงเทศกาลก็ไม่ได้ขายไม่ค่อยมีไม่ไม่ค่อยมีคนเดินทางมา
ครับ
แต่ถ้าตอนนี้ก็พอได้ขายเวลาเทศกาลคนไปคนมาคนต่างจังหวัดไปได้ เดินทางได้เขาก็ไปมาซื้อ
ครับ
จ้ะ
ครับ
ก็พอได้ขายกัน
ครับ
ค่ะ
ถือว่าดีขึ้นกว่าช่วงโควิด
ค่ะใช่ค่ะ
มากนะฮะ
ได้ค่ะ
อืม
พอขายได้
ครับ
พออยู่ได้ค่ะ
ครับลูกค้าส่วนใหญ่ที่มาซื้อเนี่ยเป็นลูกค้ากลุ่มไหนฮะแม่ขาจรหรือว่าขาประจำที่เคยมาซื้อ
ขาขาจรก็มีประจำก็มีค่ะเขาเคยใช้เคยใช้เขาเขาว่าใช้ดีเขาก็มาก็มา
อืม
มาซื้อราคาก็เริ่มต้นที่สองละร้อยมันก็แล้วแต่แหแหสั้นแหยาวจ้ะแหยาวก็จะอีกราคาหนึ่ง ก็แล้วแต่เส้นเอ็น
ครับ
จ้ะมันมีจะมีหลายอย่าง หลายชนิด
ครับ
ก็สองสามหมื่นนี่แหละ
ครับ
จ้ะ
ก็ถือว่าพออยู่ได้
จ้ะก็พออยู่ได้
ครับแต่เปรียบเทียบแล้วมันดีมันดีขึ้นกว่าโควิดเนาะแม่เนาะ
จ้ะ
ครับช่วงโควิดเนี่ยแบบ
ใช่
คนไม่เดินทางเลย
เงียบ ใช่ค่ะเงียบถนนนี่ก็เงียบ
อืม
จ้ะไม่ค่อยมีคนมา
ครับ
แต่แต่หลังโควิด คนจากกรุงเทพจากที่ไหนเขาก็เดินทางมาได้เขาก็แวะมาซื้ออยู่
ครับ
จ้ะก็พอได้ขายอยู่
ส่วนใหญ่ซื้อ
หลายๆร้าน
ซื้อไปใช้เองหรือว่าเป็นของฝากครับแม่หรือ
เขาเอาไปใช้เอง
อืม
บางคนก็เอาไปไปไปฝากเพื่อนฝากอะไรจ้ะ เขามาทำงานแถวขอนแก่นเขาก็แวะมาซื้อจ้ะ แต่ว่ามันหลายร้าน <laughs> มันหลายร้าน